สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับปีใหม่ด้วย vlog เที่ยวปักกิ่ง 4 วัน 3 คืน EP 2 ค่ะ และ vlog นี้นะคะ แพทจะพาทุกคนมาเที่ยวกำแพงเมืองจีน หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ ที่เราต้องมาเห็นครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็ต่อด้วยแวะชมความงดงามนะคะ ของพระราชวังต้องห้าม สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แพทก็ยังพาทุกคนนะคะ ไปมูเตรูวัดดังในปักกิ่งค่ะ เพื่อเสริมความปังความเฮงตลอดทั้งปีนะคะ และปิดท้ายคลิปนะคะ ด้วยการเดินปักกิ่ง SKP ค่ะ ห้างหรูที่สุดในปักกิ่งนะคะ ที่มีทั้งแฟชั่นและร้านอาหาร พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
นี่โรงแรมแบบดีมากๆเลย คือเรียกรถให้เราด้วยนะคะ คือที่นี่ดีๆอ่ะแอบเรียกยากมากๆ แล้วก็ต้องใช้ Alipay เท่านั้นนะคะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็นั่งรถนะคะ ที่จะไปในตัวเมืองเนาะเราเลือกพักแถวย่านในแบบเมืองเก่าตัวเมืองเลยนะคะ แถวแถวแบบจัตุรัสเทียนอันเหมินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโรงแรมที่เราจะพักนะคะ ชื่อ Pudi Hotel นะคะ โรงแรมประมาณ 3.5 ดาว แล้วก็ราคาแบบโอเคมากๆ เราพัก 2 ห้อง 8,000 บาทนะคะ ก็ซึ่งตกห้องละ 4,000 นะคะ สามารถพักได้ 3 คนต่อ 1 ห้อง โอเค เดี๋ยวไปกันค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เราก็เอากระเป๋านะคะ ไปเก็บที่โรงแรมที่เราจะพักในตัวเมืองแล้วเนาะเราก็นั่งแท็กซี่นะคะ มาที่สถานีรถไฟชิ่งเหอนะคะ Railway Station ซึ่งสถานีเนี้ยจะมีรถไฟเร็วนะคะ ไปที่บาต้าหลิงนะคะ ที่เป็นThe Great Wall กำแพงเมืองจีน โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ เธอแบบ มันใหญ่มากอ่ะ คือล่าสุดเราเคยนั่งรถไฟจีนอ่ะ ตอนที่ไป คุนหมิงกับต้าลี่ใช่ปะคนจะเยอะมากแต่อันเนี้ยคือคนน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู gate ก่อนว่าเราขึ้น gate ไหนนะคะ นี่ก็ดู gate ตรงนี้นะคะว่ารถไฟเราออกกี่โมง นี่อันนี้คือสถานีรถไฟ ชิงเหอนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ เหมือน airport เลยอะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งตู้ 2 เนาะ อันนี้ค่ะไปเราจองแบบ second class นะคะ แต่ว่าขากลับเราจอง first class มันก็จะดีกว่า ราคาตั๋วขาไปประมาณคนละ 92 บาทนะคะ 98 บาทประมาณนี้ อันนี้จะเป็นตู้ของ second class นะคะ ก็คือจะเป็นที่นั่งแบบ 3 3 2 นะคะทุกคน ก็จะที่นั่งจริงๆแล้วว่าที่นั่งของ second class ก็ค่อนข้างโอเคแล้วเนาะ แบบสะอาดแบบสะอาดเลยอะทุกคน แล้วก็ ราคาแบบดีมากๆ คือรถไฟความเร็วสูงของจีนเราว่าแบบ จึ้งอยู่ดีดีงามมาก ดีงามมากจริงๆ แต่ว่าขากลับเราจะนั่ง first class เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่ามันต่างกันยังไงนะคะ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่บาต้าหลิงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นด่านหนึ่งที่สามารถขึ้นกำแพงเมืองจีนได้ แล้วก็เขาบอกว่าด่านนี้ก็คือขึ้นไม่ยากนะ มี cable car ขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้น cable car แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าราคาจองทั้งหมดอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ แต่อยากจะบอกว่าหนาวมากๆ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 ตอนนี้คือ feel like คือ-4 คินคินก็คือสลบในรถเข็นแล้ว
มากทุกคน ทริปนี้คือเที่ยว feel ผู้ประสบภัยสุดๆ นี่ถ้าเราซื้อตั๋วนะคะ มันก็จะเป็นแบบ QR code มาให้ก็คือสแกนได้เลยนะคะ เราซื้อผ่าน trip.com สามารถสปอนเซอร์เราได้นะคะ trip.com ซื้อมาหลายทริปแล้ว นี่อันนี้ก็คือทางรอที่จะขึ้นกระเช้านะคะ
กำแพงเมืองจีนเราได้มาแล้ว
และเป็นที่ที่ป๋าอยากมาด้วยนะจ๊ะ
พ่ออยากมามาก พ่อเขาจะคืนถิ่น
ใช่เป็นที่เดียว เป็นที่เดียวที่ป๋าขอมา
เหรอ
เออ
ไม่ คนจีนคืนถิ่นไงป๋าอยากมาเหรอกำแพงเมืองจีน อยากมา อาตีขึ้นถิ่นนะคะ เอาแพนด้ามาปล่อยหน่อยแพนด้าพ่อ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาที่กำแพงเมืองจีนนะคะ จริงๆถือว่าเป็นอีกพิกัดหนึ่งที่เราอยากมามากๆนะคะ เพราะว่ากำแพงเมืองจีนนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่อยู่ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยทุกคน ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ ก็ประวัติความเป็นมาของกำแพงเมืองจีนนะคะ เขาบอกว่าสร้างแบบโดยราชวงศ์หลายราชวงศ์มากๆนะคะ แต่ว่ามีเนื้อที่กว่า 20,000 กว่ากิโลเมตรเลย แล้วก็ยาวมากๆนะคะ เขาบอกว่าที่สร้างขึ้นเนี่ยเพื่อป้องกันศัตรูจากทางทิศเหนือ เมื่อก่อนไม่รู้แต่ว่าลองสังเกตนะคะ มันอะอยู่ตามทิวเขาต่างๆอะเยอะมากๆ คือเป็นกำแพงแล้วก็ล้อมรอบไป โอ้โห เขาบอกว่ามันอะแบบควบคุมแบบหลายด่านหลายมณฑลของจีนมากๆเลยนะคะ ที่นี่สวยแต่ว่าไม่แนะนำให้มาหน้าหนาวนะ เพราะว่ามันหนาวจริงๆทุกคนตอนนี้คือหนาวแบบน่าจะ-9ได้อะนี่เขาบอกกำแพงเมืองจีนนะคะ เริ่มสร้างในช่วงแรกเนี่ยคือราชวงศ์โจวค่ะ ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ ตั้งแต่แบบราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์ซุยถัง แล้วก็ราชวงศ์หมิง โอ้โห ก็คือหลายราชวงศ์มากๆนะคะ ความยาวทั้งหมดของกำแพงเมืองจีนนะคะ อยู่ที่ 21,196 กิโลเมตรค่ะ ครอบคลุมทั้งหมด 15 มณฑลในประเทศจีนเลยทุกคนก็คือยิ่งใหญ่มากๆนะ ความสูงเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 6-7 เมตรค่ะ บางจุดเนี่ยสูงถึง 14 เมตรเลย ดีใจมากเลยค่ะที่มาในวันนี้นะ มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วย แล้วก็ถูกขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาประเทศจีนนะคะ แล้วก็มาปักกิ่งแนะนำมาเลย แล้วเขาบอกว่าด่านที่เรามาเนี่ยปาต้าหลิงอ่ะเป็นด่านที่ฮิตสุดๆ แล้วก็มาง่ายสุดๆด้วย ก็คือนั่งรถไฟความเร็วสูงของจีนนะคะ แค่ประมาณ 20 นาทีนะ มาที่ด่านนี้ถึงเลย โอเค แล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นมานะคะ ราคากระเช้าก็คือไปกลับอยู่ประมาณ 600 กว่าบาท ค่าขึ้นก็อีก 40 หยวน
เที่ยวแบบ feel ผู้ประสบภัยสุดๆหนาวมากทุกคน จับมือจับมือก่อนหน่อย พาพ่อมากำแพงเมืองจีน พาอาตีขึ้นถิ่น พ่อบอกพ่ออยากมามาก ก็เลยพามา ดีใจไหมครับ
ดีใจ
โอเคครับ ที่กลับก็คือที่เดิมนะทุกคน นี่ เรากำลังลงจากกำแพงเมืองจีนแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะถ้าเลี้ยวมาฝั่งขวานิดนึงเนาะจากตรงทางขึ้น cable car นะ ก็จะมีร้านขายของต่างๆนะคะ รวมถึงแบบขายอาหารด้วยมี Starbucks มี KFC นะคะ มีชากี เดี๋ยวก่อนจะไปนั่งรถไฟแล้วว่าเราจะไปซื้อชากี เพราะว่าที่จีนอะเราว่าอร่อยกว่าที่ไทยอีกอะทุกคน นี่เห็นไหมคะ แถวนี้ก็คือมีแบบที่เดินเล่นนะคะ มีร้านอาหารเนาะ KFC มี KFC มี Starbucks ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับเข้าในเมืองนะคะทุกคน นั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้เราจะไปที่สถานีเบยจิง รอบนี้เราจะนั่งแบบ First Class นะคะ ก็จะดูความแตกต่างระหว่าง Second Class ขามากับ First Class ว่าที่นั่งมันต่างกันยังไง ก็ราคาแพงกว่า Second Class ประมาณแค่เท่าหนึ่งเนาะ ก็ขามาประมาณ 98 บาท ขากลับก็ประมาณ 180 กว่าบาทนะคะ ก็โอเคมากๆ นี่แล้วก็ที่นั่งจะเป็นแบบ 2-2 ค่ะ แล้วก็เอนได้เยอะกว่า แล้วก็มีที่วางเท้าด้วยนะจ๊ะ อิมก็นั่งคนเดียวเลย
เต้นอยู่เต้นอยู่
เต้นอยู่เหรอ?
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ให้ดูเหรอ
ฟังเพลง
โอเค
เดี๋ยววันนี้ก็ถึงปุ๊บอะจะนั่งแท็กซี่ไป แถวแถวจัตุรัสกลางนะคะ ของกรุงปักกิ่งที่เป็นแบบถนนช้อปปิ้ง เดี๋ยววาไปที่นั่นละกันใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง โอเค ชื่ออะไรนะคะป๊าป๊าห้างอะ
อย่าให้ฉันพูดเลยฉันง่วง
จินอะไรนะ
จินเปา
จินเปาเดี๋ยวใส่ชื่อไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งร้านอาหารที่เราจะมาทานนะคะ อยู่ชั้น 5 นะทุกคน นี่ค่ะเราก็มาทานร้านเป็ดปักกิ่งร้านดังนะคะ ในกรุงปักกิ่งนะคะ ชื่อ Beijing ดาดงนะคะ จริงๆแพทเคยมาทานร้านนี้ประมาณ 2 ครั้งแล้ว แต่ว่าเหมือนครั้งนี้เขาแบบ renovate ใหม่แล้วแบบสวยมากนี่ชื่อร้านอยู่นี่ค่ะ
โอเค มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็กลับเข้าเมืองเนาะมาทานร้านเป็ดปักกิ่งชื่อดังนะคะ
ครับ
ชื่อ Beijing ดาดง ซึ่งอยู่ย่านหวังฟู่จินนะคะ ซึ่งหวังฟู่จินก็เป็นเหมือนแบบย่านถนนช้อปปิ้งของแบบปักกิ่งเลยเหมือน feel แบบสยามสแควร์นั่นแหละ แต่ว่าตอนที่เราเคยมาที่ร้านนี้นะคะ
อืม
คือมันไม่ใช่ feel นี้เลยอะมันจะแบบร้านจะค่อนข้างแบบ Chinese
traditional กว่านี้
แต่ว่าก็สวย แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขา renovate ใหม่อะทำเป็นสีฟ้าทั้งหมดแบบฟ้าพาสเทล คือ feel เหมือนเรามาทาน fine dining เลยอะ
อืม
แต่ว่ารีวิวคือสูงมากๆ ที่นี่ก็ดังเป็ดปักกิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมากินกัน แต่ว่าเราสั่งเป็นเป็ดแบบเหมือน feel ไอ้เนี่ยแบบว่า Four Seasons อะเพราะเฟอร์รารี่อยากกิน
อ่าอ่าอ่า ครับ
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า ทั้งหมดที่สั่งไปใช่
original เป็นยังไง
แล้วทั้งหมดที่สั่งไปเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ โอเค มาชิมเมนูผัก
อุ๊ยอร่อยแน่นอน
ป๊าป๊าชิมไหม
กรอบมาก
อร่อย แค่ผักยังอร่อยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ๋อ กุ้งทอดครีมสลัด ไปค่ะ มาชิมกัน อันนี้กินได้แน่นอนครับ
ก็เป็นเมนูไม่จีน
เดี๋ยวมามีทำให้
อร่อยอยู่แล้ว จะทำเป็นไหม
อร่อยมาก กุ้งตัวใหญ่มาก ปลามาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมมา ชิมเลย
เห็นแม่กับเห็นหลานอย่างนี้
เผ็ดอ่ะ พี่ลองชิมก่อน มันเผ็ดปลายอ่ะ
เหมือนปลา
แต่อร่อยนะ
ผัดพริกเผา
อร่อยเลยทุกคน มันเป็นปลาฮาลิบัตนะคะ ก็ไม่รู้สักอย่าง เดี๋ยวไปให้เคนหาว่ามันคืออะไร แต่อร่อยมาก
ฮาริบะคือปลาตาเดียว
นี่ โอเค โอ้ อันนี้ข้าวผัดนะคะ เป็นข้าวผัดเนื้อ โอเค ลูกไม่ให้ถ่ายค่ะ อ่ะค่ะ โอเค คืนยายๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเป็ดย่างของเรานะคะ นี่เชฟก็คือจะมาแร่ให้ดูข้างๆเลย โอเค ทุกคนมาปักกิ่งนะคะ ยังไงเราก็ต้องทานเป็ดปักกิ่งนะคะ มาค่ะ นี่ ดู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  ได้ยินเสียงไหมทุกคน หนังมันกรอบมาก อร่อย ป๊าป๊าหนังกรอบมาก หนังกรอบมากอ่ะพ่อ
หนังกรอบเลยเหรอ
ชิม
โอ้
กรอบมาก
กรอบแบบกินขนมเลยนะ
โหอร่อยมากทุกคนอ่ะกินเนื้อก่อน อร่อยมาก เต็ม10นี่จริงๆต้องมีแป้งด้วยนะคะ ว้าวโอเค ดูนะคะ
แม่นี่ไงแป้งอะ
มานี่
เฮ้ยนี่มันแป้งหรือกระดาษเนี่ย แกมันเหมือน
<laughs> อร่อยทำให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าครับ ป้อนป๊าป๊าครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับ
ยัง
เป็นไงกินกับแป้งแล้วอร่อยไหมโอเค ก่อนจะปิด vlog นะคะ เรามาดูกันก่อนว่า มื้อนี้หมดไปกี่บาท แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนั่งแท็กซี่กลับเข้าโรงแรมนะคะทุกคน โอเค มื้อนี้นะคะ ราคา 2,100 เท่าไหร่นะ 80 หยวนนะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 10,000 กว่าบาท 10,000 นิดๆก็แค่ราคาเป็ดปักกิ่งก็ 600 แล้วอะเธอ ใช่ไหม ตอนนี้มีคนซึม <laughs> มีคนซึม ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราพักกันที่ Beijing พูดี้โฮเทลนะคะทุกคนก็เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางสถานีรถไฟเลยแบบใกล้มากๆ คืนละประมาณแบบ 4,000 กว่าบาท ห้องใหญ่มากป๊าป๊า คืนละ 4,000 เองอะใช่แล้วก็ห้องเฟอร์อะใหญ่กว่าห้องนี้อีกนะรู้ป่ะใช่แบบใหญ่แบบ
นี่ใหญ่มากเลยเนี่ยห้องเนี้ย
ใหญ่มาก ซึ่งราคาแบบดีมากๆอะทุกคน work มาก Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันสุดท้ายนะคะ ที่ปักกิ่งนะคะ เช้านี้ก็เรายังอยู่กันที่โรงแรมนะคะ เตรียมที่จะกิน breakfast กันนะคะ ซึ่งราคา breakfast ที่นี่ก็ 80 หยวนนะคะ ประมาณ 400 บาทนะคะ ห้องอาหารที่นี่สวยมากเลยทุกคนดูดิ แบบ feel ห้องสมุดอะ แล้วก็อาหารก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่อาจจะแบบไม่ได้ดีมากเท่าที่ Universal นะคะ เรามาที่พระราชวังต้องห้ามนะคะ The Forbidden City นะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาซื้อ บัตรกันนะ เท่าไหร่นะ ราคา 40 หยวนนะคะ ต่อหนึ่งคน เพราะฉะนั้น อ๋อ แต่ว่าต้องเอาพาสปอร์ตเข้ามาด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่ได้
นี่ก็จริงๆแนะนำถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะถ้าไม่อยากให้คนเยอะ
ใช
เนาะเนี่ยยืนตรงเนี้ย
่ เห็นสระน้ำซึ่งสระน้ำเป็นน้ำแข็งเลย
นี่ยืนตรงนี้ หันมาหน่อย
ก็อันนี้ยังไม่ถึงทางเข้าเลยนะคะ มันใหญ่แบบมากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าที่ซื้อตั๋วมันอยู่ตรงไหนนะ
<laughs> เขียนเอาใส่ด้วยนะ โอ้ย พ่อ pimpatty นี่ ticket service นะ
อ้าวแต่เขาบอกว่า please book online at least in one day เอ้าแล้วยังไงวะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เข้าไหม
จะได้เข้าไหมจ๊ะ
ตั๋วนะคะ ราคา 35 หยวนนะคะ ก็จริงๆ เขาบอกให้ book online only นะ แต่ว่าก็มีตั๋วขายตรงนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ซึ่งข้างในเนี่ย เขาจะตรวจกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยอีกรอบ แล้วก็ตั๋วก็คือเลขที่พาสปอร์ตเรานะคะ
ก็ต้องสแกนพาสปอร์ตเข้าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตั๋วคือพาสปอร์ต
นี่ฉันชอบมาก
ครั้งที่แล้วเป็นอย่างนี้ปะ
ไม่ครั้งที่เราต้องซื้อตั๋วค่ะ คือตอนนี้อยากจะบอกว่าจีนพัฒนามาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้แค่แบบเข้า Universal ก็คือต้องใช้พาสปอร์ต ทุกอย่างคือลงระบบพาสปอร์ตเลยอย่างตั๋วอันเนี้ยก็คือเขาให้สแกนพาสปอร์ตแล้วเขาก็สแกนหน้าเรา
สแกนหน้าเรา
เจ๋งมาก ๆ แบบรู้สึกประทับใจปักกิ่งมาก ๆ เลยค่ะทริปนี้ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในพระราชวังต้องห้ามแล้วนะคะ ตามภาษาจีนนะคะของพระราชวังต้องห้ามเนี่ยชื่อว่ากู้กงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นเขาเรียกว่าถ้ามาปักกิ่งอ่ะพระราชวังต้องห้ามก็คือหนึ่งในพิกัดที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะคะ ที่นี่เริ่มสร้างนะคะตั้งแต่ราชวงศ์หมิงเลย แล้วก็มีสร้างต่อพัฒนาเรื่อยๆจนถึงแบบสิ้นยุคจักรพรรดิเลยนะคะ แล้วถ้าสำคัญจริงๆเนาะก็คือที่นี่เป็นที่ประทับของพระนางซูสีไทเฮานะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูหนังจีนเยอะๆอ่ะที่พระนางซูสีไทเฮาที่เป็นแบบจักรพรรดินีเนาะที่แบบขึ้นครองราชย์แล้วก็ฆ่าแบบหลายคนมากๆนะคะ เพื่อแบบขึ้นครองราชย์นะแล้วก็เป็นเอาง่ายๆก็คือเป็นคนที่น่านับถือด้วย แต่ก็ค่อนข้างโหดที่นี่ก็ยังเป็นที่ประทับนะคะของกษัตริย์จักรพรรดิหลายพระองค์นะคะของประเทศจีนเลยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ถ้าเราเคยดูในหนังจีนนะทุกคน คือถ้าใครจะอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือต้องเป็นแบบสนมเท่านั้น หรือไม่ก็เป็นแบบพวกข้าราชบริพารส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ส่วนถ้าอยู่ข้างในแล้วเป็นผู้ชายใช่ปะก็ต้องเป็นพวกฮ่องเต้หรือแบบลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้น และก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดอยากเป็นข้าราชบริพารผู้ชายจะต้องโดนหั่นนะคะ ก็คือเป็น <laughs> ขันที คือเมื่อกี้ยังถือว่าไม่ใช่ข้างในนะคะ feel เมื่อกี้เหมือน feel อะไรรู้ปะเหมือนตำหนักฝ่ายหน้า
เอาละไปหน้า
อันนี้คือหน้ายังไม่ถึงตรงกลาง ไม่รู้แต่ว่า <laughs> คือ
คำอธิบายแพนที่เมื่อกี้คือตำหนักหน้า อันนี้คือตำหนักหน้าหน้า
อันนี้ก็ นั่นแหละ
และข้างในอีกแบบตำหนักหน้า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 
กลางอะไรอย่างเงี้ยนี่คือมันใหญ่มากทุกคนคือ เอาง่ายๆเราไป
ไหลอ่ะ
แวร์ซายใช่ป่ะอันเนี้ยเราว่าใหญ่กว่าแวร์ซายอ่ะเธอ
แต่ว่าจริงๆว่านี่จะบอกว่าไปวัดที่ไทยวัดอะไรนะที่เราไป
พระแก้วเหรอ
ไม่ใช่วัด
บอพิษ
ไม่ใช่วัดจีนที่ ที่เราไปเสริมดวงกันทุกปีอะ
สวย
อยู่นะ
คล้ายๆสวยนะ วัดเล่งนี่ยี่ทุกคน
นี่ตรงนนทบุรีเหมือนนะ
ใช่ใช่อยากจะบอกว่าเป็นพระราชวังนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะขนาดพื้นที่ 720,000 ตารางเมตรค่ะโอเคแล้วก็ข้างในนะคะก็มีจำนวนอาคารกว่า 980 หลังเลยค่ะทุกคนสถาปัตยกรรมที่นี่นะคะก็เป็นสถาปัตยกรรมจีนโบราณโดยใช้สีแดงเป็นหลักนะคะเพราะว่าสีแดงเนี่ยแสดงให้ถึงแบบพวกอำนาจต่างๆของจักรพรรดิสมัยนั้นนะคะอันนี้เรายังไม่ถึงข้างในนะทุกคนเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนอันนี้นะคะเป็นตำหนักหลักเลยของพระราชวังต้องห้ามค่ะเขาเรียกว่าโถงไถเหอนะคะซึ่งคนจีนน่ะเรียกว่าไถเหอเตี้ยนเขาบอกที่เนี่ยก็จะมีเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีหลังคาเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็ทาสีด้วยสีแดงแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบจักรพรรดิจีนเลยค่ะที่งดงามนะคะแล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นตำหนักใหญ่ที่สุดของพระราชวังเลยแล้วก็เคยเป็นสถานที่สำคัญนะคะตั้งแต่แบบอภิเษกสมรสนะคะหรือว่าต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองโอเคเดี๋ยวเราลองไปส่องๆข้างในว่าเป็นยังไงบ้างทำไมเขาไม่ให้เข้าอ่ะทุกคน แต่ว่า feel แบบดูหนังจีนเลยอ่ะ ข้างหลังของเรานะคะคือโถงเป่าเหอค่ะที่นี่ถือว่าเป็น1ใน3ตำหนักหลักนะคะของพระราชวังต้องห้ามร่วมกับโถงไห่เหอกับโถงจงเหอค่ะที่นี่ก็ใช้เป็นสถานที่สอบจักรพรรดินะคะแล้วก็เป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะตั้งแต่ราชวงศ์หมิงแล้วก็ราชวงศ์ชิงค่ะกี้เฟอร์ก็ค้นคว้าประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่ยังเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญนะคะในการถ่ายเรื่อง The Mummy นะคะ Tomb of the Dragon นะคะที่แบบเป็นประวัติเกี่ยวกับจินซีฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงโถงจงเหอนะคะหรือ Hall of Central Harmony นะคะซึ่งนี่เป็นตำหนักที่ตั้งอยู่ระหว่างโถงไห่เอ๋อกับโถงเป่าเหอนะคะทุกคนก็เป็นตำหนักขนาดเล็กกว่าทั้ง3อันเมื่อกี้นะคะเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิเตรียมตัวหรือรับคำแนะนำก่อนพิธีสำคัญนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูเหมือนมีบัลลังก์ด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นแนวตำหนักฝ่ายในที่อยู่ของสนมต่างๆเมื่อกี้เป็นแบบแนวที่ว่าข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะที่ว่าราชการของกษัตริย์จักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงครับมาเที่ยวปักกิ่งครับ สนุกอะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่พ่อฉันอยากมานะคะ พาไปยุโรปก็คือเฉยๆ แต่ว่าอยากมาปักกิ่งมากมาจีนนะคะ นี่เราจะไป Imperial Garden นะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วล่ะ ในพระราชวังต้องห้ามค่ะ โอเค เราก็เข้ามาอยู่ในโซนของ Imperial Garden นะคะ สมัยก่อนนะคะ คนในพระราชวังอย่างจักรพรรดิหรือว่าจักรพรรดินีหรือว่าสนมต่างๆ เขาก็จะมาเดินเล่นสวนแถวนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้ไปขอพรด้วยก็คือต้นนี้นะคะ ไว้แบบขอพร ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดพี่จ้าเล่าให้ฟังว่าที่นี่มีหอดูดาวด้วยที่แบบเวลาสมัยก่อนเขาจะแบบเหมือนขอพรต่างๆมาถ่ายรูปสวยๆและการเก็บบรรยากาศนะคะ แล้วก็แนะนำให้ใส่ชุดจีนแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปที่นี่ให้ดูค่ะ ทุกคนเราขอโทษนะที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้พาไปถ่ายหลาย ๆ มุม แล้วก็อาจจะพูดแบบเตรียมข้อมูลมาน้อยเนาะเพราะว่าคลิปนี้คือเร่งรีบมาก ๆ แล้วก็พาลูกมาด้วย แล้วก็เวลาเรามีน้อยมากเพราะเรามาแค่ 3 วันนะคะ ก็เลยแบบ I'm so sorry ค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกไปจากพระราชวังต้องห้ามแล้วนะคะ เดี๋ยวไปขึ้นรถเนาะเรานัดรถไว้ให้มารับตรงที่ที่เขาบอกเราว่าจะมารับตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะไปไหว้พระที่วัดรามะนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มา ปักกิ่งทุกครั้งแล้วก็ มาไหว้ตลอดนะคะ เราไปอ่านรีวิวมาหลายที่นะคะ ก็คือรถเช่าที่ปักกิ่งอ่ะค่อนข้างหายากมากๆนะคะ ซึ่งเราก็มี contact อยู่แล้วเนาะเพราะเรามาปักกิ่งหลายรอบ ราคานะคะก็คือถ้าเกิดจากปักกิ่งอ่ะไปที่กำแพงเมืองจีนเขาจะคิด 1,500 หยวนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบ half day นะคะ ประมาณ 8 ชั่วโมง ถ้าขับรถตั้งแต่ 8 โมงจนถึงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 อย่างเงี้ย 1,500 หยวนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเช่าประมาณ 5 ชั่วโมงก็จะอยู่ที่ 1,200 หยวนนะคะ จริงๆ สามารถสอบถามราคาได้จากคนขับรถเลย เดี๋ยวเราถ้าใครอยากได้ contact นะคะ ก็สามารถทักมาถามส่วนตัวได้นะคะ โอเค มาถึง Lama Temple แล้วนะคะ
ต้องซื้ออะไรไหว้ปะ
จริงๆอ่ะจะต้องไปซื้อดอกบัวข้างนอก แต่ว่าเมื่อก่อนนะเขาให้ซื้อ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้จุดสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรมีธูปขายข้างใน ทุกคนได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ใบละ 25 หยวนค่ะ เดี๋ยวเข้าไป เมื่อก่อนอยากจะบอกว่าเข้าฟรีนะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเราเพิ่งมา มันก็เริ่มเก็บเงินแล้ว Lama Temple นะคะ ก็จะเป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน แต่ว่าเขาบอกเมื่อก่อนนะเคยเป็นพระราชวังของลูกชายของกษัตริย์องค์หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนมีการเปลี่ยนเป็นวัดนะคะ แล้วที่นี่จะเป็นวัดแบบทิเบต ทุกคนก็จะมีแบบพระที่แต่งตัวเป็นแนวพระทิเบตอยู่ข้างใน ซึ่งวันนี้แพนมาน่าจะรอบนี้จะเป็นรอบที่ 4 แล้วค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ข้างในก็จะมีให้เช่าพระกลับบ้านนะคะ ก็จะมีแบบกำไลข้อมือ
ลูกประคำแล้วก็แบบพวกของมงคลอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อตรงนี้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระตรงข้างในค่ะตั้งจิต
ตั้งจิตเลยอ่ะสวดมนต์เหมือนแม่ดิ
เหมือนอ๋อยไง เหมือนอ๋อยเหมือนอ๋อยที่นี่นะคะถือว่าเป็นวัดทิเบตนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยในปักกิ่งนะคะทุกคนวิธีการไหว้นะคะอันนี้ก็คือฟรีเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปนะคะที่ละ3ดอกแล้วก็ให้ขอพรตามที่เราต้องการเนาะโอเคไปค่ะเดี๋ยวไปจุดธูปกัน อันนี้จะเป็นแถบหน้าวัดนะคะซึ่งจริงๆหน้าวัดอ่ะก็มีแบบถนนคนเดินเนาะให้เดินเล่นได้แล้วก็มีคาเฟ่ชิคๆอยู่หลากหลายร้านอยู่ไม่ทานจริงๆเราว่าถ้าอยู่อีกวันหนึ่งอ่ะจะแบบ โอเคก็จะค่อนข้างชิลอันนี้จะแบบเร่งรีบไปหน่อย โอเคทุกคนก็คือเรามากันที่ห้าง Beijing SKP นะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นห้างที่เรามารอบที่2แล้วแหละเพราะว่ารอบแรกมาแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะอันนี้พี่คนขับรถก็คือแนะนำว่าเป็นที่นี่เนาะเพราะว่าที่นี่ก็คือมีแบรนด์เนมแบบเยอะมากนะคะแบบทุกแบรนด์เลยแต่ว่าแบรนด์เนมที่จีนอ่ะค่อนข้างแพงกว่าปกติแต่ของเยอะ
ซื้อให้เหรอ
นะไม่ซื้อให้
ซื้อให้เหรอวันเกิดปีหน้า
ไม่ซื้อที่จีนจ้า
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากมาที่นี่คือ food court คือเธอมันดีมากๆนะคะมีแบบมันมีหลากหลายมากๆแล้วก็มันมีร้านหนึ่งที่เราชอบกินก็คืออะโวคาโดปั่นอร่อยมากโอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปนะคะ
นี่ห้องน้ำอยู่นี่ครับ
เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะมีกับทุกแบรนด์ที่อยู่ในไทยนะคะแล้วก็จริงๆอาจจะมีเยอะกว่าประเทศไทยเนาะ นี่อันนี้ก็คือร้านน้ำนะคะที่เราชอบกินมากๆนะคะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะเดี๋ยวให้น้องเคนมาช่วยหาแต่แบบมันอร่อยมากๆอ่ะคือสตรอเบอรี่มันแบบสดมากๆแล้วก็อะโวคาโดคือเขาให้แบบเป็นชิ้นๆเลยอ่ะทุกคนดูดิ เนี่ยมีเฮทีด้วยนะ นี่แล้วก็มีขนมน่ากินมาก โอเคเรามาทานข้าวกลางวันนะคะร้านนี้เลยฉวนแหลมติ่มซำ โอเคอาหารมาแล้วนะคะอันนี้เราทานร้านชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าอีกทีนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ขนมจีบปูที่เมื่อกี้เขาทำใหม่ๆ อร่อย โอ้โหข้างในเป็นไส้นี่ชื่ออะไรนะลาวา
มันหายร้อนยังครับ
ชิม
ใช่แหละคัสตาร์ด
ไข่เค็มเป็นไง
อืม
อร่อย โอเคเมื่อกี้เราก็ทานร้านติ่มซำนะคะเราเอาเป็นว่า อร่อยนะ แล้วก็เช็คบิลมาก็ 670 หยวนนะคะ ก็ประมาณ 3,500 ก็ราคาโอเค เมื่อกี้สั่งเยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ food court นะ หลังจากนี้เราก็จะขึ้นรถกลับไปที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เราเรียกรถมารับที่โรงแรมเพื่อจะไป airport เอาเป็นว่าทริปนี้ก็ 3 วัน 3 คืนที่ปักกิ่งก็บันเทิงเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ ก็อาจจะกลับมาอีกนะคะ ใช่ แต่ทริปนี้คนที่เหนื่อยที่สุดนะคะ คือใคร
ป้าป้า
ป้าป้า
ผมครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
เหนื่อยแล้วครับจะชั้นหนึ่งเนาะก็จะมีแบบแบรนด์เนมเยอะแยะ มี Chanel มี Dior มี Hermes นะคะ แล้วก็ทุกแบรนด์อะอยู่หมดเลยนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่อะของเยอะมากทุกคนแบบอย่างพวก rare item ที่เราไม่สามารถหาได้ในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่มีหมดเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่นี่แพงมากที่จีนแบรนด์เนมแพงมาก ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแพนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิด vlog กันอีกทีตอนขึ้นรถกลับไปที่สนามบินนะคะ แล้วก็พูด wrap up ทั้งหมดค่ะ บ๊ายบายโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะปิด vlog กันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่สนามบินแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้ว อันนี้ก็เป็นทริปแรกนะคะของอนาคินที่มาเที่ยวปักกิ่งนะคะ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
หนาวไหมครับ
สนุกหนาวไหมครับ ไม่หนาวเลย
ไม่จริงเหรอ
ได้ข่าวว่ากอดป๊าป๊าอย่างเดียวเลย ใครกอดป๊าป๊าอย่างเดียว กิน
<laughs>
ก็จริงๆคินก็ค่อนข้าง enjoy นะ เพราะเป็นเด็กอารมณ์ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนทริปนี้มันค่อนข้างหนาวเกินไป
ครับ
เขาก็เลยแบบไม่อยากเดิน เขาก็เลยกอดป๊าป๊าอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็สลบเลยเวลาเจอหนาวหนาวมากๆก็คือหลับเลย
สลบเลย ก็จริงๆ ถ้าอยากมาเที่ยวนะคะ ก็แนะนำว่าให้มาหน้าที่แบบอากาศเย็นๆกำลังดีเนาะไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวเกินไปน่าจะดีกว่า
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าอยากให้แพทไปเที่ยวที่ไหนนะคะ หรือว่ามีสปอนเซอร์เข้านะคะ อย่าง trip.com อ่ะจองทุกอย่างผ่านทริปแบบบ่อยมากๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์อะไรกันมาได้นะคะ โอเคอย่าลืมกด
ครับ ซับ
sub ซะรัก I love you
Love you.
1 2 3บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าค่ะ
I'm with you. Oh, we're cruising down to Mexico. I'm turning up the radio, 'cause I'm with you now. You and me, we know that love is in the air, like the wind blowing through.